สวัสดีครับพี่น้องยุทธ นครพนมครับ เมื่อนี้พาพี่พาน้องมาสวนมอนที่เก่าครับเมื่อวานนี้ พี่ๆเพิ่นเก็บหม่อนขาวนะครับเนาะวันนี้มาเก็บหม่อนแดงครับหม่อนแดงสุกแดงสุกดำ packing ส่งตามออเดอร์ครับ เดี๋ยวยุทธ นครพนมพาพี่พาน้อง เอฟ ซี เข้าไปชมกันเลยครับ ไปครับ นี่ครับ มื่อนี้พี่ แคมป์ผลไม้พากันเก็บหม่อนแดงครับหม่อนแดงหม่อนดำ packing นี่ครับหนุ่มซีสกีดครับ
บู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  บูบู
นี่ครับ packing ใส่กล่องนะครับส่งตามออเดอร์ออเดอร์หลายป่ะครับวันนี้
หลาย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 
หลายป่ะครับ
อาราเบะอาราเบะ
บ้า จักกล่องครับวันนี้จักกล่อง
อาราเบะ อุ้ย บ่บ่จำกัดครับ
บ้า
โอ้สูงสูงสูง
เก็บหลายได้เงินเดือนหลายนะครับเนาะโอ้โห นี่นะครับ ต้องผ่านมือเก็บสะก่อน สมเปรี้ยวหวานเนี่ยต้องผ่านเพิ่นสะก่อนครับ
คิว ซี คิว ซี
อืม คิว ซี สะก่อน
ต้องผ่าน A
บ่ผ่านไอ้หน่วยงาน คิว ซี นี่
ต้องผ่าน A ก่อนครับ A ไง
ไปบ่ฮอดไอ้ตลาดครับ
ต้องผ่าน A ก่อน
ราคาดีครับราคาดี สุกกรหมูนะครับ สิบเชเกลครับกระปุกหนึ่งสิบเชเกล เป็นเงินบ้านเฮากับเหรียญเงินลงช่วงนี้ก็ประมาณเก้าสิบกว่าบาทครับ เก้าสิบเจ็ดเนาะ โอ้บ่ได้แล้วเก้าสิบสอง นี่ครับ packing ครับ มีหม่อนแดงมีหม่อน สุกเขียวเมื่อวานนี้นะครับเนาะ นี่ครับ กล่องนี้ packing มาสิบเชเกล เดี๋ยวเพิ่นจะเอาเขาเอาเขาโรงงานไปติดสติกเกอร์ รูปของไอ้บาลาไบเพิ่นอยู่นะครับเนาะ ยืนใส่หมวกเธอเล่อหัวล้านอยู่แล้ว คันว่า บ่ใส่หมวกก็สิเห็นหัวล้านนะครับเนาะ <laughs> สติกเกอร์เพิ่นครับ ครับ เฮ็ดต้นละสิบเชเกล เข้าท่าได้พี่น้องเด้อผู้ใด อยากเฮ็ดสวนหม่อนอยู่ทางประเทศไทยเฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางครับนี่ครับเก็บไปขายตลาด ใส่กล่องแบบนี้ครับ ลูกหม่อนที่ได้บ่ช้ำลูกหม่อนที่ได้บ่โดนแดดนะครับเนาะสีผิวยังสวยงามคือเก่าครับ อันนี้พันธุ์สตรอเบอรี่ครับ สีแดง อันนี้พันธุ์สุกเขียวสายน้ำผึ้งครับ อันนี้สีดำพันธุ์ยังครับนี่
Big Long Black
Big Long Black ครับ
ใหญ่ยาวดำใหญ่ยาวดำ
ใหญ่ยาวดำ มีสามสายพันธุ์สี่สายพันธุ์หมดเลยครับ
ใหญ่ยาวดำ
นี่ครับ อันนี้เปรี้ยวครับ อันนี้หวาน อันนี้เปรี้ยวหวานครับ สามสายพันธุ์ครับ ดกครับดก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 พี่น้อง เก็บพร้อมกินพร้อมครับเวลาพักเบรกนอนเลยครับไม่ต้องกินข้าวครับ บ่ นี่ครับ พันนี้เปรี้ยวครับพันนี้ พันดำ ดำใหญ่ เดี๋ยวเก็บพอออเดอร์แล้วหลายแล้วก็สิเปิดบุฟเฟ่ต์ตัวครับอันนี้เบิ่งดูอุโมงค์ครับ อุโมงค์หม่อน สวยงามครับสวยงามร่มรื่น บรรยากาศดีครับ วันศุกร์วันเสาร์เป็นวันหยุดของบ้านเพิ่นทั้งอิสราเอลเพิ่นก็พาลูกมา กินบุฟเฟ่ต์สวนหม่อนครับบัตรละห้าสิบเชเกลนะครับเป็นเงินบ้านเฮาก็สี่ร้อยกว่าบาท นี่ครับ เก็บไปเลาะไปตามห่มตามเงาเนี่ยแหละครับเงินเดือนสี่หาหมื่นบ่มีอย่างไร หาเพกห่มเพื่อเงาไป ซ้ำๆมืดมือมืดเว้นเพิ่นว่า เลิกงานมากัน หาข้าวหาน้ำกิน แก้เมื่อยเล็กน้อยนะครับ บ่ถือว่าลำบากครับ ลูกกับเมียอยู่บ้านกินพิซซ่ากับยามันเพิ่นว่า บ่ อือที่คือว่าได้ไหมครับ ดกครับดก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  โอ้พันนี่ก็ดกนี่ พันสตรอเบอรี่เดี๋ยวพันนี่เนาะ นี่ครับกำลังสุกครับพี่น้อง ฤดูการหม่อน เดี๋ยวก็ฤดูการเก็บบักทัน เมื่อใดจะไปสวนโดครับเมื่อใดจะไปสวนโด
ยังบ่มีออเดอร์ครับผม
มา อืมดกครับดกครับดกครับดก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 สุดยอด นี่ครับอาโถ สุดยอดครับ สองสายพันธุ์นะครับงาชนกันเลยกิ่งชนกันเลยพี่น้อง ดำใหญ่ ดำใหญ่ดำใหญ่ ครับ ดกถึงรากดินเลยพี่น้อง สุดยอดครับ มื้อนี้เก็บพันธุ์แดงครับเมื่อวานนี้เก็บพันธุ์ สุกเขียว ก็ปนกันไปแล้วครับ ช่วงนี้ออเดอร์หลายครับออเดอร์หลายหม่อนสุกใหม่ๆ หม่อนสุกใหม่ๆเก็บใส่กล่องเอาไปขาย รายได้ดี ครับ สามสายพันธุ์ สุกเขียว พันธุ์สตรอเบอรี่ ดำใหญ่ ขายดี หม่อนพระบิดาพนง หนุ่มลำปางว่าหม่อนพระบิดา สุดยอดครับ นี่ ชิมไหมเด้อ ชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อยสักลูกหนึ่ง เย่บอก คิว ซี รสชาติให้พี่น้อง เอฟ ซี เขาฟังครับ อือหือ เปรี้ยวครับพี่น้องเปรี้ยวดำใหญ่เปรี้ยว อืม สำหรับคนชอบเปรี้ยว กินข้าว กินข้าวกินข้าวกินข้าว นี่ครับ สุดยอด อันนี้พันธุ์ดำใหญ่ รสชาติเปรี้ยว สุดยอดความดก ดกถึงดิน แพ็กกิ้งกล่อง ตอนนี้ออเดอร์กำลังมาครับเดินเก็บไปก่อน เดี๋ยวออเดอร์มาหลายๆนี่แบบปูผ่าสั้นเลยครับพดว่า ปูผ้าเขย่าเลย อุโมงค์หม่อน สุดยอดความดกโอ้โหจริงนะ จริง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 เต็มเต็ม กินข้าวแล้วบ่ บ่ ไปจริงไอ้หนงไปจริงบ่ เอ็นบายา พักแล้วครับพักแล้วได้เวลาพักแล้ว พี่น้องแรงงานไทยเรา สวนหม่อน งานสบายรายได้ดี อยู่ที่ห่มหม่อน บ่ packing ครับ packing สองสายพันธุ์
อาราบิวอาราบิว
อาราบี้อาราบี้ อันนี้พันธุ์อะไรปะสตรอเบอรี่บ่เนี่ย หม่อนสตรอเบอรี่หม่อนแดง
อืมที่เรียกแต่มอนยาว
หม่อนยาวอันนี้พันธุ์
ยาวดำ
สุกเขียว
นี่มอนขาว
หม่อนขาว
แต่มันสีเขียวยังไม่สุก
เอ อ
สุกไม่เต็มที่
สุกไม่เต็มที่แต่ขายดีตลอด
เฝ้า เฝ้าขายครับ
อืม ออเดอร์มาก็จัดเลยได้เงินจัดอย่างเดียว
อืม แม่นแล้ว
เออเงินมาอย่าลีลาและลีลอ
รีบขายรีบขาย
มีภาคประชาสังคมที่เคลื่อนไหวตรงข้ามรัฐบาลโดยเฉพาะเครือข่ายจะนะรักถิ่นที่คัดค้านโรงไฟฟ้าท่าเรือโครงการพัฒนาขนาดใหญ่
นี่ครับ
รวมถึงต้านกัญชาด้วยนอกจากนั้นเนี่ยพื้นที่นี้ก็ยังเป็น
เอามาใส่อัด
ชนของคุณหมอสุพัฒน์
เดี๋ยวไปส่งช็อปบ่
อืม
อืมครับได้ เอาไปส่งช็อปเรื่อยๆเอาไปใส่ช่องฟิตไว้เนาะเออช่องเย็นไว้เนาะ ห้องเย็นไว้บ่
เสียห้องแอร์
เออเดี๋ยวมันจะช้ำครับ รอรถมารับ
ตัวนี้บ่เต็มมาปะ
ไหน
มันแดง
เต็มกับ
เก็บเอาอยู่นี่นี่
น่ากินเลย
ใส่ ฮะ บ่
บ่ ชิมบ่
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ครับพี่น้องเลย พี่เพิ่นเอาให้ชิมนะครับเนาะ หนึ่งบล็อกขายก็ประมาณ สิบเช็คกูได้พี่น้องเลยอันนี้ให้ชิมฟรีๆครับคนกันเองคนกันเองคนกันเอง
อืม
คนกันเองขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากมาย ไปดีๆออเดอร์เยอะๆเด้อ
ได้เงินหลายๆ
ออเดอร์เยอะๆจะได้อยู่ในร่มทำงานในร่ม
มันสมเด้
ไปพักกินข้าวได้ป่ะนี่
กินเขา
บ่กินข้าวบ่เย็นนี่
ทานข้าวเลยไหม
เออว่าได้ไหม